อะไรเข้าไปในคลิป เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้มยำอร่อยที่สุดในโลก อุ้ยปิดคน ร้านอะไรนะอ่านให้ฟังหน่อยร้านอะไรอ่ะ
โอเค
ที่ไหนนี่มันที่
ร้านมันจะรู้ว่าดำเท่าไหร่ เยอะเลยแหละ
ดำใช่ไหมมือ
เป็นไง
โอเคอลังการมาก
สุดละ
ขอบคุณนี่เจ้ามือเจ้ามือ
กินกุ้งได้ไม่กินปลาได้
มันไม่เหมือนกันกุ้งกับปลา
ทำไมอ่ะ มันนี่
กุ้ งมันแพ้ได้เหรอเห็นมัน
จริงป่ะ เอ้า อันนี้มี7 2 4 6ฟังดีๆอันนี้มี7ตัวผมให้ท่าน3ผมก็เทคนละ2
สามเลย อะไร
เพราะเราเมื่อวานเรากินเยอะแล้ว
เอาละ
ใช่อยากให้เลือกกิน
โอเคขอบคุณ
เพราะว่ากุ้งมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืม เนี่ยอาจารย์ sunti พามาเลี้ยงวันนี้ โชว์หน้ากันทุกคน
หม้อนี้600หม้อนี้650 บาท
อ๋อราคา 600กว่าบาทนะครับหม้อนี้
มี 7 กุ้งตกตัวละ90โอเค เราคนละ2ตัวให้พี่จ๋าเขา3เพราะเมื่อวานเราก็กินแล้ว
โอเคขอบคุณ
เอาเชิญเชิญ
ไป